สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฟังผีก่อนนอนคืนนี้ เราอยู่กับเรื่อง ของฝากจากรถมือสอง เรื่องเล่านี้นะครับเป็นเรื่องเล่าจากคุณฝน เมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คุณฝนนั้นได้ติดต่อจากเต็นท์เพื่อจะซื้อรถมือสอง แล้วคุณฝนก็ถูกใจรถคันหนึ่งครับจึงได้จองรถคันนั้นเอาไว้ ในวันที่ไปรับรถ ตอนนั้นคุณฝนได้ไปกับแฟน ในระหว่างรับรถนั้นนะครับ คุณฝนได้นำดอกไม้พวงมาลัย ไปไหว้แม่ย่านางของรถ แต่ทันใดนั้นเองครับ คุณฝนก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า ทำอะไรกัน แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวัน คุณฝนและแฟนนะครับ ก็ได้ยินทั้งคู่ แต่ก็คิดว่าตัวเองได้หูฝาดไป แต่แล้วเรื่องราวกลับพลิกผันเพราะว่าคนรอบข้างของคุณฝนนั้น มักจะเห็นคนแก่ครับนั่งอยู่ในรถเสมอ แม้แต่ตอนที่เธอจอดรถทิ้งไว้เฉยๆก็ตาม ซึ่งตัวคุณฝนเอง ก็ไม่เคยได้พาญาติผู้ใหญ่ที่ไหนขึ้นรถคันนี้ด้วยเลย และมักจะได้ยินเสียงที่แทรกขึ้นมากับวิทยุเสมอ หรือไม่เมื่อเวลาที่คุณฝนขับรถนั้นนะครับ ก็จะมีเหมือนคนเอามือมาดึงผมเธอเล่นอยู่ตลอดเวลา และสุดท้ายนะครับคุณฝนจึงตัดสินใจขายรถคันนี้ทิ้ง แล้วก็คุยกับแฟนว่าเธอไม่กล้าซื้อรถมือสองนี้อีกเลย ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องสั้นๆ กับเรื่อง ของฝากจากรถมือสองถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม ให้กับช่องฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดีครับ